We could drive along an ocean reflecting the sun <im itation> จริง,รงก็แอบมองเขามาตั้งแต่ตอนที่เขา <im itation> ได้เข้ามาเรียนต่อที่เขามองปุดครับแต่ว่าก็คือทุกคนก็จะบอกว่าเออเนี่ยเห็นแทวแบบหน้าตาสวยอย่างนี้แต่ว่าดูหน้าอะไรอย่างี้เออประมาณนี้ครับ To it would begin For summer is for falling ็รู้จักตอนที่ไปเรียนต่อเฉพาะทางที่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเมื่อประมาณ6ปีที่แล้วค่ะค่ะก็ได้เจอกันแบบในฐานะเพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นเหมือนรูพี่ที่แบบว่าเป็นคนดีแล้วก็ช่วยเหลือเรา and Candy the your for games summer is for falling oh! in วอนสุดท้ายผมก็ไปเรียนต่อที่รามาตอนนั้นก็ยังไม่ได้สนิทกันมากพอหลังจากกลับมาจากที่รามาปุ๊บก็มีเพื่อนแถวส่งซิกมาบอกว่าไฟเขี่ยวลุยโลด ปกติเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเครียดง่ายแล้วก็แบบเป๊ะนิดนึงยอะไรเงี้ยชอบชอบแบบจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เงี้ยค่ะพอมาได้แบบรู้จักกับเขาก็เขาก็จะแบบแนวแบบสบายๆทําให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจมากขึ้นมีความสุขง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ประทับใจะคะ่ะ like the last breath of a sunset right before the day is dead but maybe the heat of today could keep even winter away so I'll remember your life cause nothing ever changes ของผมก็ง่ายๆเลยครับก็คือเขาสวยครับความประทับใจแรกครับตรงไปตรงมาครับแล้วก็เขาก็เป็นคนที่ทำงานเก่งครับแล้ว,ลว,ลวรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเรามีเขามาอยู่ข้างกายเนี่ยยังไงเนี่ยเราก็สบายแน่ๆครับเขาทั้งวางแผนด้านการเงิน <Who can S 1> ทั้งชอบลงทุนครับผู้หญิงคนนี้แหละมะต้องเป็นภระระยาของเราครับ เราก็สัญญาว่าเราจะรักเขาแล้วก็ดูแลเขาแล้วก็ในายามที่เขาเครียดหรือว่าอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นจากที่วเขาอยากให้มันออกมาดีในงานของเขาทุกอย่างเงี้ยครับ <But S 1> เราก็พร้อมที่จะซัพพอร์ตเขาเสมอครับทุกครั้งที่เราเห็นเขาเริ่มพูดน้อยแล้วเราก็จะเอาและเดี๋ยวจะทําอะไรดีนะให้เขาเริ่มอารมณ์ดีมากขึ้นเราสึกว่าก็เป็นเป็นความสุขของเราที่ทําให้เขาได้มีความสุขครับ favorite Let them Do your be ขอบคุณพี่ท็อปเหมือนกันที่เลือกเรามาเป็นผู้ชีวิตแล้ก็รู้สึกว่าเราก็พร้อมที่จะดูแลแล้วก็สปอร์ตเขาเหมือนกันเวลาทีเ่เรื่องของสุขภาพเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของอะไรหลายหอย่างก็ะจะคอยดูแลแล้วก็รักเขาไปเรื่อยๆตลอดไป you these flowers a bouquet i made you. i stole from the front yards of all of my neighbors this took me hours i picked all your favorites you let them dehydrate in a matter of days yeah racking my brains like what she gonna think and do she like daisies does she like pink will she be cutting off the stems give him something to drink will she keep them in the vase or kitchen sink and it might seem kinda crazy but i'm starting to think i'm over contemplating complicating this and i'm on the brink of asking if she'll be my wife if i brought you these flowers a bouquet i made you i stole from the front yard all of my neighbors this took me hours i picked all your favorites and let them dehydrate in a matter of days yeah.